สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของลุงพลบ้านกกอกนะคะ คนดังประจำปี หกสาม เลยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของลุงพลอุ้มเณรน้อยค่ะ ชาวเน็ตก็เอามาลงนะคะ ต่างวิพากษ์วิจารณ์ไปกันใหญ่เลยนะคะว่า น้องชมพู่มาเกิดหรือเปล่านะคะ น่ารักน่าเอ็นดูเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ดาวเองนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่านะคะ ใช่น้องชมพู่กับชาติมาเกิดหรือเปล่านะคะ ชาวเน็ตก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์ไปกันใหญ่เลยนะคะ น่ารักมากค่ะนะคะ ลุงพลก็ รู้สึกจะเอ็นดู เอฟ ซี เณรน้อยคนนี้ด้วยนะคะ ดู หน้าละคล้ายละครึงลุงพลด้วยนะคะ เณรน้อยคนนี้หน้าเหมือนไหมคะ เออ ก็เหมือนเหมือนอยู่นะคะ หน้าละคล้ายจังเลยค่ะ ดูแววตานะคะ เอฟ ซี ว่าไงเนาะ ใช่อัน น้อง ชมพู่มาเกิดหรือเปล่านะคะ น่ารักอ่ะลุงพลเอาแบบนี้เลยบอกป้าแตนนะคะ เอฟ ซี แซวๆนะคะ เนนเณรน้อยคนนี้ก็เป็น เอฟ ซี ของลุงพลด้วยนะคะ ลุงพลก็เลย เซ็นชื่อลุงพลไว้บนผ้าเหลืองของเณรน้อยองค์นี้ด้วยค่ะ บางคนก็บอกว่าลุงพลป้าแตนรับเป็นบุตรบุญธรรมเลยนะคะ ชาวเน็ตก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์ไปกันใหญ่นะคะ เพราะเห็นเณรน้อยคนนี้คนนี้ ลุงพลอุ้มก็เลย เอ็นดูน่ารักน่าคล้ายลุงพลค่ะ ดูแล้วยิ้มค่ะ ไม่ไม่ต้องอะไรเลยค่ะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ ถูกใจ เอฟ ซี ตัวน้อยของลุงพลป้าแตนน่ารักสุดๆนะคะ จาก ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์นะคะ เราก็เอามาเล่ากันสู่กันฟังนะคะ บางคนก็บอกตาฮักแท้ ตาฮักแท้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ